ความต้านทานไฟฟ้า สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความต้านทานไฟฟ้ากันนะครับ ความต้านทานไฟฟ้าคืออะไร และมีความสำคัญกับเราอย่างไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ เอาเอาล่ะครับ เรามาเริ่มหาคำตอบกัน จากการดูความหมายของคำว่า ความต้านทานไฟฟ้ากันดีกว่าครับ ความต้านทานไฟฟ้า คือสมบัติของตัวนำไฟฟ้าที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านไปได้มากหรือน้อยต่างกัน ถ้ากระแสไฟฟ้าผ่านไปได้มาก แสดงว่าตัวนำไฟฟ้ามีความต้านทานไฟฟ้าน้อย ถ้ากระแสไฟฟ้าผ่านได้น้อย แสดงว่าตัวนำไฟฟ้ามีความต้านทานไฟฟ้ามาก ถ้าหากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพมากขึ้น ความต้านทานไฟฟ้าสามารถเปรียบเทียบได้กับท่อน้ำขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งท่อขนาดใหญ่จะให้น้ำไหลผ่านได้มากกว่าท่อขนาดเล็ก นั่นคือท่อขนาดใหญ่มีความต้านทานน้อยกว่าท่อขนาดเล็ก ความต้านทานไฟฟ้ามีหน่วยที่ใช้โดยทั่วกันคือโอห์มและหน่วยโอห์มเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์โอห์มครับ และอุปกรณ์ไฟฟ้าที่แสดงความเป็นตัวต้านทานในวงจรไฟฟ้า เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ครับ เพื่อนๆครับ เวลาที่เราอ่านค่าความต้านทานไฟฟ้า เราสามารถอ่านได้แบบนี้นะครับ ความต้านทานหนึ่งโอห์มคือความต้านทานไฟฟ้าของตัวนำ เมื่อต่อปลายทั้งสองของตัวนำเข้ากับความต่างศักย์ไฟฟ้าหนึ่งโวลต์ มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านหนึ่งแอมแปร์ครับ และความต้านทานไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ชนิดของลวดตัวนำ สอง ขนาดของลวดตัวนำ สาม อุณหภูมิกับความต้านทานไฟฟ้า เอาล่ะครับ เรามาดูรายละเอียดของปัจจัยที่มีผลต่อความต้านทานอย่างแรกกันนะครับ นั่นคือชนิดของลวดตัวนำ ตัวนำต่างชนิดกันและมีขนาดเท่ากัน จะมีค่าความต้านทานไฟฟ้าแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆ อย่างในกรณีเปรียบเทียบโลหะเงินกับโลหะทองแดง โลหะเงินจะมีความต้านทานมากกว่าโลหะทองแดงครับ ปัจปัจจัยอย่างที่สองคือ ขนาดของลวดตัวนำ ตัวนำชนิดเดียวกันที่มีขนาดต่างกัน จะมีความต้านทานไฟฟ้าแตกต่างกัน โดยตัวนำที่มีขนาดใหญ่จะมีค่าความต้านทานน้อยกว่าตัวนำที่มีขนาดเล็ก และเมื่อลวดตัวนำมีขนาดเท่ากัน ตัวนำที่สั้นกว่าจะมีค่าความต้านทานน้อยกว่าตัวนำที่ยาวกว่า ปัจจัยปัจจัยอย่างที่สามคือ อุณหภูมิกับความต้านทานไฟฟ้า สามารถแบ่งได้เป็นสามแบบคือ หนึ่ง ตัวนำที่เป็นโลหะบริสุทธิ์ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ค่าความต้านทานไฟฟ้าของตัวนำจะเพิ่มขึ้น เช่น เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น โลหะเงินและโลหะทองแดงจะมีค่าความต้านทานไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สอง ตัวนำที่เป็นโลหะผสม เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ค่าความต้านทานของโลหะผสมจะเพิ่มขึ้น แต่เพิ่มน้อยกว่าโลหะบริสุทธิ์ สาม ตัวนำที่เป็นสารกึ่งตัวนำ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ค่าความต้านทานไฟฟ้าของตัวนำจะลดลง เช่น คาร์บอนและซิลิคอน เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ค่าความต้านทานไฟฟ้าจะลดลง เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ มาถึงตรงนี้ไม่งงใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันต่อ ตอนนี้พี่ยูเรนัสกำลังรอที่จะพบกับทุกๆคนอยู่ครับ ถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มฮีโร่ได้เลยครับ น้องๆครับ โดยทั่วไปแล้ว เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดก็มีความต้านทานแตกต่างกัน อย่างเช่น การเพิ่มหลอดไฟลงในวงจรไฟฟ้า ของการต่อหลอดไฟแบบอนุกรม โดยผลที่ได้คือไฟฟ้าจะสว่างน้อยลง เพราะหลอดไฟที่เพิ่มเข้าไปนั้น แสดงความเป็นตัวต้านทานไฟฟ้าด้วยนั่นเองครับ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นเรื่องความต้านทานไฟฟ้า เรามาชมกิจกรรมการทดลองกันดีกว่านะครับ ดังนั้นในการทดลองจะใช้ตัวต้านทานในการแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างความสามารถในการต้านทานไฟฟ้า กับปริมาณกระแสไฟฟ้าอย่างชัดเจน ถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยครับแอมมิเตอร์ สายไฟและปากหนีบจระเข้ ถ่านไฟฉาย ตัวความต้านทานขนาด หนึ่งร้อย โอห์ม สองร้อย โอห์ม และ สามร้อย โอห์ม
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทำการทดลองกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากนำแอมมิเตอร์มาต่อเข้ากับถ่านไฟฉาย แล้วนำตัวความต้านทานขนาด หนึ่งร้อย โอห์ม มาต่อให้ครบวงจรค่ะ ให้เพื่อนๆ อ่านค่าที่ได้จากแอมมิเตอร์ดูนะคะ จากนั้นก็เปลี่ยนนำตัวความต้านทานเป็นขนาด สองร้อย โอห์มค่ะ นำมาต่อให้ครบวงจรเช่นกัน แล้วอ่านค่าที่ได้จากแอมมิเตอร์ สุดท้ายก็เปลี่ยนเอาตัวความต้านทานขนาด สามร้อย โอห์ม มาต่อให้ครบวงจรบ้างค่ะ และอ่านค่าที่ได้จากแอมมิเตอร์ เราสามารถสรุปผลการทดลองได้ดังนี้ค่ะเพื่อนๆ ตัวความต้านทานที่มีค่ามาก จะทำให้กระแสไฟฟ้าที่ผ่านวงจรมีค่าน้อยลง ส่วนตัวความต้านทานที่มีค่าน้อย จะทำให้กระแสไฟฟ้าที่ผ่านวงจรมีค่ามากขึ้นค่ะ
เอาล่ะครับ ก่อนที่จะหมดเวลาของคาบนี้ เรามาทบทวนกันหน่อยนะครับ ความต้านทานไฟฟ้าคือสมบัติของตัวนำไฟฟ้า ที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านไปได้มากหรือน้อยต่างกัน โดยเมื่อค่าความต้านทานสูง กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านในวงจรจะน้อย เวลาสำหรับคาบเรียนของเราก็หมดลงแล้วนะครับเพื่อนๆ เอาไว้กลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ